เลือกคำถามเลยค่ะ
เธอเลือกอันกลางครับพี่
ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยคะ
ภาษาไทยค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
เพราะถ้าภาษาอังกฤษ พี เค อ่านค่ะ หรือ พี เค จะอ่านภาษาไทยก็ได้เพราะอ่านออก
อ่ะ ฟังนะ
ลุยเลยค่ะ
อย่าลืมนะสามสิบวินะครับ วีนาครับเมื่อเร็วๆนี้สตรีได้รับการแต่งตั้งให้มีตำแหน่งในทางการเมืองระดับสูงมากมาย หากในอนาคตคุณลงเล่นการเมืองบ้าง อยากรั้งตำแหน่งอะไรอยากรับผิดชอบต่อเนื้องานแบบไหนและทำไมจงแสดงวิสัยทัศน์ถ้าพร้อมแล้วฟังเสียงสัญญาณครับ
ถ้าวีนาได้มีโอกาสได้เข้าไปอยู่มีส่วนร่วมในทางการเมืองนะคะตำแหน่งที่วีนาอยากจะได้ก็คือนายกรัฐมนตรีค่ะเพราะวีนาคิดว่าผู้หญิงบนโลกทุกคนใบนี้สามารถยืนอันดับหนึ่งได้และสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เท่าเทียมกับผู้ชายค่ะและนโยบายที่วีนาอยากจะทำอย่างแรกเลยก็คือสร้างความเท่าเทียมกันให้กับทั้งผู้ชายผู้หญิงและ แอล จี บี ที คิว ค่ะขอบคุณค่ะ
โดนใจแฟนคลับใน True Icon Hall นี่อย่างมากครับพี่เบกกี้
ใช่ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ใช้ สามสิบ วินาทีได้อย่างคุ้มค่ามากค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ หมายเลข สิบแปด ค่ะ พรฟ้าค่ะ
พรฟ้าเลือกครับ พรฟ้าเลือกสุดพรฟ้าจะหยิบมาทำไมสองอันเนี่ยเอาอันเดียวพอ
และพรฟ้าอยากได้ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยคะ
ภาษาไทยค่ะ
ภาษาไทยเชิญพี่พีเคเลยค่ะ
เอาวันนี้นะ เอาละครับพรฟ้าครับฟังให้ดีครับ จากการที่ประชาคมโลกให้ความสำคัญกับการแปะแก้ปัญหาอย่างสมดุลและยั่งยืนในการขจัดความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำนั้น พรฟ้าคิดว่าสาเหตุหลักของความยากจนในสังคมไทยคืออะไร และจะแก้ไขปัญหานี้ยังไง ฟังสัญญาณครับ
สำหรับตัวพรฟ้านะคะ มองว่าปัญหาความยากจนของทุกวันนี้มันคือโครงสร้างทางสังคมค่ะ เพราะว่าโครงสร้างที่ไม่ดีทำให้เราเกิดความเหลื่อมล้ำที่ชัดเจน ว่าคนรวยคนจนเราแบ่งแยกกันชัดเจนมาก สิ่งที่จะแก้ไขปัญหาได้ เราไม่สามารถแก้ไขโครงสร้างได้ทั้งหมดนะตอนนี้ แต่เราสามารถแก้ไขที่ตัวเราเองได้ โดยที่เราไม่ยอมแพ้กับความจน และเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองในการทำมาสัมมาอาชีพค่ะ ขอบคุณค่ะ
ว้าว ว้าว ไม่ธรรมดาเลยนะคะ แค่สองหมายเลขก็แซ่บมากแล้วพี่พีเค เครื่องกำลังร้อนค่ะ เราไปต่อ เอ็ม ยู ที ห้าสิบหก แพรวนิชค่ะ เล่นของเหรอคะลูก
อ่ะฟังนะจ๊ะ พระวนิชนะครับ จากปัญหาสิ่งแวดล้อมโลกที่เรากำลังเผชิญอยู่อาทิเช่นธารน้ำแข็งละลายระดับน้ำทะเลสูงขึ้นการเกิดพายุที่รุนแรงขึ้นและสภาวะโลกร้อนนั้น สำหรับประเทศไทยปัญหาสิ่งแวดล้อมใดครับที่เป็นวิกฤตที่สุด ที่เราจะเสนอทางแก้ไขได้อย่างไรเชิญครับ
สำหรับแพรวนะคะแพรวมองว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นอยู่ในบ้านเราที่ควรจะแก้ไขอย่างเร็วที่สุด นั่นก็คือมลภาวะทางอากาศค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางผ่านรถยนต์นะคะ เราเนี่ยสังเกตได้เลยว่ามันส่งผลไปถึงที่ทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยมี พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างหนาแน่นมาก ตอนนี้นะคะส่งผลให้กับประเทศให้กับประชาชนของคนให้ขอโทษค่ะ ให้กับประชาชนเนี่ยเกิดความ
หมดเวลาค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะสำหรับในลำดับต่อไปค่ะ เอ็ม ยู ที เก้าสิบเอ็ด ซินดี้ค่ะ ซินดี้อยากได้เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยคะ ขอภาษาไทยนะคะ
ชอบหนูมากเลยนะครับที่เลือกไทยนะฮะเอาละครับถ้าพร้อมแล้วนี่คือคำถามของคุณครับ ถ้าได้เป็น Miss Universe Thailand สมมุติว่าได้ไปออกรายการพูดคุยกันเป็นกลุ่มร่วมกับคนดังรายอื่นหลายๆคนหากใครในนั้นแสดงทัศนคติโจมตีการประกวดซึ่งซึ่งหน้าว่าเป็นการเหยียดหยามสตรีเพศคุณจะทำอย่างไรจงแสดงวิสัยทัศน์ครับ
จริงๆ เรื่องสตรีเพศสำหรับซินดี้คือเราควรให้โอกาส แอล จี บี ที ขึ้นมาอยู่บนเวที Miss Universe Thailand ด้วย ถ้าสำหรับคนที่บอกว่าเวทีการประกวดนางงามคือการดูถูกประเทศ จริงๆ การดูถูกเพศ หนูรู้สึกว่าตรงนี้ต้องแก้ไขที่กฎหมายที่สามารถให้ แอล จี บี ที ใช้คำว่านางสาวและขึ้นมาอยู่บนเวทีการประกวดนี้ได้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณซินดี้นะครับ
และหมายเลขสุดท้ายค่ะ เอ็ม ยู ที เก้าสิบเจ็ด อแมนดาค่ะ อแมนด้าคะ อยากให้เราถามเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยคะ ภาษาอังกฤษค่ะ
Oh, she wants in English. Make our job just a little harder, huh?
โอเคค่ะ
All right, so here you go, Amanda. A hundred years from today, who would have historians select as the most influential woman in the twenty-first century and why? Please show your real vision. Go.
So if you ask me who I choose as the most powerful woman, I think all of us are the most powerful women because us women, we are so strong and we're so powerful. And if we put our mind into something, we can do it just as hard. Thank you.
ถามว่าในอนาคตถ้าเลือกผู้หญิงคนไหนเป็นผู้นำได้เธอบอกเธอ